สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะทางเรามาแนะนำเป็น Mitsubishi triton รถกระบะปี 2011 นะคะ เครื่องดีแชสซีสวย แอร์เย็นขับดีค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะทุกท่าน ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ รถกระบะตอนเดียวค่ะ ไปใช้งานกันนะคะ คันนี้ราคาเพียง 95,000 บาท ราคานี้สามารถเจรจาต่อรองได้ด้วยนะคะทุกท่าน เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ เกียร์ไม่หอนไม่กระแทกนะคะ ภายในกระจกเป็นมือหมุนค่ะทุกท่าน แอร์เย็น สีสันตามรูปเลยนะคะ ก็มีริ้วรอยบ้างนะคะ ตามอายุการใช้งานค่ะ เน้นใช้งานนะคะทุกท่าน ขับขี่ดีค่ะ ช่วงล่างดีนะคะ สนใจคันนี้นะคะ นัดดูรถได้ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ บางแสนค่ะทุกท่าน ภาษีพรบปี 65 นะคะ 95,000 บาท เจรจาต่อรองได้ สนใจติดต่อเจ้าของรถโดยตรงตามเบอร์โทรและ ID Line ใต้คลิปนี้เลยนะคะ โทรไปคุยสอบถามประกอบการตัดสินใจหากถูกใจแนะนำให้เดินทางไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจที่ในวันนี้นะคะ แอดมินต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ